สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่เราจะมาบอกลาผิวเปลือกส้ม กระชับผิวแบบเร่งด่วน และทำให้ผิวเนียน เราจะใช้สมุนไพรแบบชาชงดื่มสะดวกใช้ สมุนไพรหินฟ้าแลบอยู่ในรูปแบบของซองชานะท่านผู้ชม ในแบบสะดวกใช้แบบนี้เลย และก็กินกับน้ำร้อนนะครับ กินแบบขณะอุ่นๆ เช้าและเย็นต่อหนึ่งซอง เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่จะมาลดเกี่ยวกับนะครับ ผิวเปลือกส้ม หรือเขาเรียกว่าเซลลูไลท์ไขมันใต้ผิวหนังส่วนเกิน สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่มาตอบโจทย์ได้อย่างชะงัดนักแลเลยครับสำหรับผิวเปลือกส้ม กระชับแบบเร่งด่วนผิวเนียน สิบอกให้เลยแหละครับ สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพร โจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมีสมุนไพรดีๆ มาบอก และก็มีลักษณะของผิวหนังนะท่านผู้ชมเราจะมาบอกลาผิวเปลือกส้ม แบบกระชับเร่งด่วนท่านผู้ชม แล้วก็ทำให้ผิวเนียน เราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัด เรามาทราบความหมายกันก่อนนะครับว่าบอกลาผิวเปลือกส้ม หรือที่เขาเรียกว่าเซลลูไลท์หลายๆคนคงจะทราบแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นร่างกายของคนเราเนี่ยไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างอวบอัน หุ่นอรชรอ้อนแอน หุ่นนายแบบนางแบบ ก็จะมีปัญหาเรื่องของเซลลูไลท์ท่านผู้ชม หรือคำว่าผิวเปลือกส้ม อายุมันก็จะมีส่วนต่างๆ อาหารการกินก็จะมีส่วนต่างๆกันไป อาหารประเภทใดและกินประเภทใดและใช้สมุนไพรชนิดใดในการที่จะมาบำบัดท่านผู้ชม หญิงหรือชายเป็นผิวเปลือกส้มกันเยอะ เราก็จะมาบอกลากันวันนี้ บอกลาเกี่ยวกับผิวเปลือกส้ม หรือเขาเรียกว่าเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้มเรามาให้ความหมายกันดีกว่าท่านผู้ชมว่า จริงๆแล้วผิวเปลือกส้มเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายมากมาย แต่นะครับมันบ่งบอกไปถึงความรำคาญ บ่งบอกไปถึงบุคลิกภาพ ในการที่เราจะใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหุ่นจะเป็นนางแบบนายแบบก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็หุ่นอวบอันหุ่นดี ก็สามารถมีผิวเปลือกส้มได้ เขาเรียกว่าเซลลูไลท์เรามาให้ความหมายเซลลูไลท์กันก่อนท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วเซลลูไลท์ก็คือนะครับไขมันที่สะสมอยู่ใต้ชั้นผิวหนังของเรา เห็นไหมล่ะครับ คือเขาจะอาศัยอยู่ใต้ชั้นผิวหนังของเราซึ่งมีลักษณะเห็นได้ชัดและก็บ่งบอกนะครับว่าเป็นลักษณะบุ๋ม เป็นบุ๋มเวลาเราบีบขึ้นมามันจะเป็นบุ๋มเลยนะครับแล้วก็ผิวขรุขระเหมือนผิวส้มเขียวหวานหรือผิวมะกรูด โอ้นะครับเราก็ทราบกันแล้วว่านะครับเซลลูไลท์เนี่ยนะครับหรือผิวเปลือกส้มเนี่ยหลายๆคนจะมีอ้าวทีนี้มีตรงไหนนะครับเราก็จะมาพูดกันว่ามีตรงบริเวณส่วนใดนะครับก็คือ ต้นขาสะโพกหน้าท้องและก็ต้นแขน โอ้นะครับอันนี้ก็คือ เป็นอะไรที่บ่งบอกเห็นชัดๆเลยนะครับว่าเรื่องของไขมันเซลลูไลท์เนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นผิว เปลือกส้มเนี่ยที่เขาเรียกว่าเซลลูไลท์เนี่ย มันมีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสะโพกไม่ว่าจะเป็นต้นขาไม่ว่าจะเป็นต้นแขนไม่ว่าจะเป็นหนังหน้าท้องนะครับโอ้นะครับแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยบางคนก็หน้าตาสวยๆนะ ออกคลิปเนี่ยหลายคนออกคลิปทำด้านสมุนไพรนี่แหละแต่พอไปเห็นตัวจริงแล้วท่านผู้ชมไม่อยากจะเล่าเลยนะครับผิวส้มนี่เต็มไปหมดเลย นะครับแต่โจไม่บอกหรอก คือมันเห็นน่ะคือมันเห็นเวลาคุณออกสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่อุ้ยนางนี่สวยนู่นนี่นั่นนะครับโหนมยานอีกต่างหากท่านผู้ชมแล้วบริเวณหน้าท้องนี่ก็โหผิวส้ม ผิวเปลือกส้มนะ เขาเรียกว่าเซลลูไลท์แต่ก็อวดตัวเองว่าสวยอย่างนั้นอย่างนี้โหไม่นะครับก็คือว่า เป็นอาการที่เขาเรียกว่ากลบเกลื่อนความจริงทีนี้เรื่องของอายุท่านผู้ชมเรื่องของอายุเนี่ยนะครับจะเป็นในอายุเท่าไหร่ เรื่องของอายุนี้จะอยู่ตั้งแต่20ถึง30ปี ก็คือวัยทำงานนี่แหละท่านผู้ชมแล้วก็นะครับการออกกำลังกายนะครับการกินเราก็จะมาคุยกันท่านผู้ชมอายุช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ มีผิวขรุขระนะครับ ผิวเปลือกส้มเนี่ยมีมากมายนะครับ20ถึง30 30ถึง3 30ถึง40นะครับและก็ วัยชรา คือผู้สูงวัยเราจะเรียกว่าวัยชราก็นะกระไรอยู่ท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดถึงกันว่า เซลลูไลท์เนี่ยนะครับ เราก็จะให้ความหมายกันต่างๆมากมายว่ามันอยู่ชั้นใต้ชั้นผิวหนังนะครับมีรอยบุ๋มบิ๋มนะครับมีรอยบุ๋มแล้วก็ผิวขรุขระเหมือนผิวส้มผิวมะกรูด เรามาให้ความหมายกันเลยนะว่าเราจะมาบอกลาเนี่ย คือมันก็จะมีสาเหตุนะครับเกี่ยวกับเซลลูไลท์ สาเหตุแรกคือ การลดน้ำหนักที่มากเกินไป การลดน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยคือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนังมังสานะครับ สภาพร่างกายของคนเราเนี่ยลดสารอาหารนะครับ ที่มีอยู่ในตัวมา เร็วเกินไป เพราะฉะนั้นนะครับมันจะทำให้เห็นผิวขรุขระหรือเขาเรียกว่าผิวเปลือกส้ม ได้ง่ายท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าลดน้ำหนักมากเร็วเกินไป ข้อที่สองนะครับก็คือว่า กินน้ำน้อย กินน้ำน้อยเหมือนกันท่านผู้ชม กินน้ำน้อยเนี่ยนะครับ มันก็คือทำให้พลังงานของเราเนี่ยมันสูญเสียนะครับ แล้วการเผาผลาญนี่ก็บางทีร่างกายของคนเรามันก็เผาผลาญเยอะแต่กินน้ำน้อย กินน้ำน้อยก็สาเหตุทำให้นะครับ ผิวขรุขระเนี่ยเห็นได้ง่าย อันนี้หนึ่งละ ข้อที่สามนะครับก็คือไม่ออกกำลังกายท่านผู้ชม อาการไม่ออกกำลังกายเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมว่า หลายๆคนเนี่ยครับเวลาออกกำลังกายเนี่ยแล้วก็ไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันต่างกันอย่างไร การออกกำลังกายเนี่ยนะครับ กับการไม่ออกกำลังกาย การไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีไขมันแบบสะสมแบบธรรมดา นะครับ ก็คือฮอร์โมนทำงานแบบปกติ แต่ถ้าฮอร์โมนที่ทำงานผิดปกติไปนะครับ มีไขมัน เขาเรียกว่าผิวเปลือกส้มเซลลูไลท์ที่มากเกินไปนะครับเขาเรียกว่าการไม่ออกกำลังกาย คือไม่มีการเผาผลาญเลย มันก็จะสะสมนะครับ เกี่ยวกับไขมันที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนังอ่ะ มากมายท่านผู้ชม อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ และมีการฮอร์โมนของเราผิดปกติไปในการที่จะมาทำปฏิกิริยากับร่างกาย ข้อต่อไปการเผาผลาญอาหาร การเผาผลาญอาหารท่านผู้ชม การเผาผลาญอาหารเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมว่าร่างกายของเราเนี่ยเวลาเรากินอาหารเข้าไปนะครับ มันก็จะมีการเผาผลาญอาหาร แต่ถ้าการเผาผลาญอาหารได้ไม่ดี มันก็จะสะสมไขมันนะครับ ที่ อยู่ชั้นใต้ผิวหนังมากที่สุดคือมันบ่งบอกแล้วก็เห็นได้ชัด ที่สุดและก็ชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือฮอร์โมนก็ทำงานผิดปกติไปนะครับ การเผาผลาญก็ไม่ดีนะครับ กินอาหารเข้าไปก็กินเข้าไปกินเข้าไปนะครับ กินอาหารที่มีพวกแป้งพวกน้ำตาลเยอะมันก็จะไปสะสม มากมายท่านผู้ชม และก็เป็นผิวเซลลูไลท์เลยก็เป็นผิวเปลือกส้ม เอาละนะครับ เราก็จะมาพูดข้อต่อไปก็คือนะครับ ความเครียด หลายๆคนเนี่ยนะครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าความเครียดเนี่ย มันเป็นอาการบ่งบอก ของผู้หญิงผู้ชายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานเศรษฐกิจยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมการเงินการงานนะครับ แล้วก็ประเภทนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยฮอร์โมนก็ทำงานเพี้ยนไปผิดปกติไป และเป็นการสะสมไขมันไปในตัวเลยนะครับ และก็ไม่ได้ทำให้เราออกกำลังกายได้ที่ดีพอ เพราะว่าความเครียด นะครับ นะครับเรื่องแป้งเรื่องอาหารการกินเรื่องน้ำตาลนะท่านผู้ชมอันนี้นะครับกินอาหารฟาสต์ฟู้ดโอเคมากมายเลย ข้อต่อไปการดื่มแอลกอฮอล์ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้นะครับร่างกายของคนเราเนี่ยท่านผู้ชมมีการสะสมนะครับไขมันที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนังหรือเซลลูไลท์เนี่ยมากมายนะครับ และก็มันก็จะไปทำลายนะครับตับและไต ของเราได้แบบโอ้ง่ายดายเลยท่านผู้ชมเมื่อคุณกินแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วมันเป็นการสะสมไขมันนะเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคลิปที่โจมาพูดเนี่ยการที่กิน แอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ไขมันพอกตับ ได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะครับฮอร์โมนเราก็ทำงานผิดปกติการเผาผลาญอาหารก็ไม่ดีและดันกิน แอลกอฮอล์เข้าไปอีกโอ้ก็ทำให้เป็นการสะสมไขมันและก็ไขมันที่อยู่ทั้งข้างในทั้งตับและก็ไตทำงานก็ผิดปกติอยู่แล้วนะครับทำงานได้ไม่ดีขับของเสียก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นนะครับการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้คนคนนั้นนะครับเป็นการสะสมไขมัน ผิวเปลือกส้มได้ง่ายและก็มองเห็นชัดเจนนะครับเอาข้อต่อไปข้อสุดท้ายการสูบบุหรี่ท่านผู้ชมการสูบบุหรี่ท่านผู้ชมทราบไหมว่ามันจะบุหรี่ในตัวบุหรี่มันจะมีสารนิโคตินนะครับพอเราสูบเข้าไปท่านผู้ชมทราบไหมว่ามันทำให้นะครับมันทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปอด ไม่ว่าจะเป็นระบบการหายใจ ทำงานผิดเพี้ยนไปเลย นะครับแล้วก็เป็นการสะสม แทนที่จะมีขับศพของเสียออกมามันทำให้เป็นการสะสมนะครับแล้วก็บริเวณ เนี่ยปอดของเรานะครับ ไขมัน แล้วก็เป็นการสะสมที่อยู่ บริเวณผิวหนังของเราเนี่ยชั้นผิวหนังของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเซลลูไลท์เนี่ยมากมายแล้วฮอร์โมนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ดีเพราะว่าคุณเอาสารนิโคตินเข้าสู่ร่างกายทำให้เป็นการสะสมไขมัน มากมายท่านผู้ชมเขาเรียกว่าผิวเปลือกส้มหรือเขาเรียกว่าเซลลูไลท์นี่แหละ อ้าวนะครับเราก็จะมาพูดถึงว่า ในการที่จะมา กำจัดไขมันคือจริงๆแล้วไขมันเซลลูไลท์เนี่ยไขมันผิวเปลือกส้มเนี่ยเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวและก็อิ่มตัวอยู่ไปด้วยกันอย่างเช่นนะครับ อาหารที่มีการผัดผัดทอดน้ำมันปาล์มน้ำมันพืชท่านผู้ชมอันนี้เป็นการสะสมไขมันพวกเซลลูไลท์นี่แบบ อย่างดีเลยแล้วก็มากแล้วก็เวลาเราบีบเนี้ยมันก็จะเห็นเป็นผิวส้มนะครับเป็นผิวขรุขระเลยนี่อย่างโจเนี่ยไม่มีนะครับ โจก็จะมีภาพให้ดูว่าโจดูแลสุขภาพอย่างไรนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับเพราะว่า การสะสมไขมันเซลลูไลท์เนี่ยท่านผู้ชมมันมี ไขมันแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะหายไปแต่ถ้าเรา สะสมพวกไขมันเซลลูไลท์หมายถึงว่าไขมันที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนังเนี่ยมาจากการกินน้ำมัน นะครับเยอะๆอาหารฟาสต์ฟู้ดก็แล้วแต่การกินน้ำตาลก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็มากมายไม่ร่างกายไม่สามารถขับของเสียได้นะครับตับไตเราก็ไม่สามารถขับของเสียได้แบบ ที่จะเอามาเป็นพลังงานแล้วก็หายไปแต่นี่มันการสะสมพลังงานให้มาเป็นไขมันท่านผู้ชมโอ้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับบอกลา ผิวเปลือกส้ม และทำให้ผิวกระชับ ก็คือสมุนไพรหินฟ้าแลบท่านผู้ชมและก็มีความมั่นใจ แบบเร่งด่วนเลยนะครับเราใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมา บำบัดเกี่ยวกับพวกผิวเปลือกส้มได้ดีนะครับและที่สำคัญนะท่านผู้ชม การออกกำลังกายเนี่ยอย่างโจออกกำลังกายเนี่ยเล่นเวทนะครับ weight training เนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นยิมนาสติกนะครับอย่างบริเวณ บาร์คู่เพราะว่าโจเล่นบาร์คู่อยู่แล้วก็บาร์ห่วงแล้วก็บาร์เดี่ยวในการโหนนะครับแล้วก็ลูกเหล็กบ้างนิดๆหน่อยๆยิ่งมาอยู่ต่างจังหวัดท่านผู้ชมการที่ออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นการที่นะครับออกกำลังกายทำนู่นทำนี่มันก็จะมีไขมันที่เราจากการกินพวกน้ำมันปลาน้ำมันพืชเวลาไปห้างมาเนี่ยก็ซื้อมาแล้วก็สะสมแล้วก็มีผัดผัดทอดทอดมีเยอะสังเกตเลยบ้านไหนมีการผัดผัด กินอาหารเกี่ยวกับผัดผัดทอดทอดเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเซลลูไลท์นะครับ หรือนะครับไขมันใต้ผิวหนังของเรานี่แหละท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเซลลูไลท์เพราะว่ามีลักษณะที่เป็นบุ๋มบิ๋มเลยนะครับบุ๋มเวลาบีบนี่บุ๋มแล้วก็เป็นผิวขรุขระนะครับมองเห็นชัดเจน สำหรับผิวเปลือกส้มนะครับวันนี้เรามาบอกลาเกี่ยวกับสมุนไพรหินฟ้าแลบเอาละทีนี้นะท่านผู้ชมอายุเราก็บอกกันแล้วเนาะเพราะว่า อายุก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับทุกอายุเลยนะครับผิวเซลลูไลท์เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่บริเวณ ต้นขานะครับต้นแขนหนังหน้าท้องนะครับบริเวณสะโพกจับดูเลยรู้เลยว่าโหแบบตีก้นปักนะครับไขมันนี่ คือไขมันนี่เป็นบุ๋มบิ๋มเลยท่านผู้ชมเขาเรียกว่าผิวเปลือกส้มนะครับสมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับเป็นสมุนไพรที่ตอบโจทย์ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ในการกำจัดไขมันหรือเซลลูไลท์ที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนังผิวเปลือกส้มได้อย่างชะงัดนักแลนะครับ ผมทำเป็นชาในการสะดวกใช้นะท่านผู้ชมทำเป็นชาซองดื่มซองหนึ่งเนี่ยกินได้ก็คือเช้ากับเย็นนะครับสำหรับคนที่อยากลดไขมัน เซลลูไลท์นะครับไขมันชั้นใต้ผิวหนังผิวเปลือกส้ม เช้า 1 แก้วเย็น 1 แก้วสำหรับ 1 ซองนะท่านผู้ชมนะครับ สามารถกินได้นะครับประมาณ 21 วันแล้วเราก็คือ 2 อาทิตย์เนี่ยท่านผู้ชมลดได้ประมาณ 5 กิโลนะครับ 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนน่ะลดได้ 5 กิโลกว่าๆขึ้นไปนะครับ เกือบ 10 กิโลบางคนนะครับ 5-8 กิโลนี้อย่างไรก็ลดได้นะครับ ลดแบบไม่เหนื่อย เราใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัดได้อย่างชะงัดนักแลนะครับ สมุนไพรหินฟ้าแลบอยู่ในซองชาชงดื่มนะท่านผู้ชม ทิ้งลงน้ำร้อนปุ๊บใส่แก้ว เทน้ำร้อนฟับนะครับ ปิดฝาไว้ประมาณ 5 นาทีเราก็กินได้นะครับ ก่อนอาหารตอนเช้า ก่อนอาหาร 20 นาทีถึง 30 นาทีท่านผู้ชม ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนอาหารนะอย่าลืมนะครับ อาการที่เป็นผิวส้มนะครับก็จะไม่มี เราก็จะกระชับแบบเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเนียน ด้วยสมุนไพรหินฟ้าแลบชะงัดนักแลเลยครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ช่องลุงโจสมุนไพรอีกช่องหนึ่งนะครับ ในการที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆ สมุนไพรหินฟ้าแลบตอบโจทย์ บอกลาผิวเปลือกส้ม ผิวเนียน กระชับแบบเร่งด่วนชะงัดนักแลเลยครับ สมุนไพรหินฟ้าแลบสิบอกให้เลยครับ